สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญานาคให้โชค นะครับ วันนี้ช่องพญานาคให้โชคก็ได้นำเลขเด็ดเลขดังนะครับ จาก หนังสือพิมพ์ ไทยรัฐ นะครับ เดลินิวส์นะครับและบางกอกดูเดย์นะครับ ซึ่ง ไทยรัฐงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกห้างวดนี้นะครับไทยรัฐให้มีสามมีหนึ่งมีแปดมีเก้ามีห้าส่วนเดลินิวส์มีสี่มีสามมีเจ็ดมีห้า มีศูนย์มีหนึ่งมีแปดนะครับส่วนบางกอกดูเดย์ก็มี มีศูนย์มีห้ามีเจ็ดมีสี่มีแปดมีหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับเลขเด่นนะครับที่ตรงกันทั้งสาม หนังสือพิมพ์นะก็มี งวดนี้นะครับก็คือหนึ่งห้า หนึ่งแปด ห้าแปดนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับก็ถ้าใครชอบ เลขไหนนะครับก็จับ กันเอาเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ